ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมเดี่ยว วรวีร์สร้างสรรค์ปั้นศิลป์นะครับ กับช่องงานซ่อมสารพัดช่างนะครับวันนี้ผมจะพา พี่น้องนะครับเพื่อนช่างทุกคนมา ซ่อม HITACHI ตู้เย็นนะครับตู้เย็น HITACHI นะครับ ก็ มาดูรุ่นกันเลยครับ HITACHI รุ่น R-Z350V นะครับ ขนาดก็ 12.4 คิว นะครับ โอเคครับนี่อาการของเขา คือ ไฟไม่เข้านะครับ ไม่เย็นคือไม่มี ปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลยเสียไฟนิ่งสนิทนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ มาดูวงจรนะครับ นี่นะครับ นี่คือ วงจรของเขานะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ไม่เอาละเอียดอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ พี่น้องได้เข้าใจแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ เจอปัญหา ในรูปแบบนี้นะครับ เจอปัญหาในรูปแบบนี้ ก็วันนี้ผมได้ซ่อมสดๆเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ ตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ HITACHI เขาจะควบคุมด้วยบอร์ด control นะครับมีบอร์ด control จะ ใช้พัดลม4เส้นนะครับข้างในนะครับ พัดลม DC 4เส้นนะครับซึ่ง2เส้นก็เป็น บวกลบปกติแล้วก็ อีก2เส้นนั้นก็คือเป็น เขาเรียกว่าไฟที่ เป็นคำสั่งออกจาก ตัว เมนบอร์ดนะครับตัวบอร์ด ตัว IC ควบคุมตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับผม ทีนี้ผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าอาการอย่างนี้นะครับอาการอย่างนี้นะครับ ก็คือ ที่ผมได้ตรวจซ่อมนี้นะครับ จากตอนนี้ทำงานปกติและทำงานปกติ ทุกอย่าง เรามาวัดไฟนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทำงานอยู่นะผมวัดไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับ วัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมจะใช้บอร์ด อีกบอร์ดหนึ่งเนี่ยซึ่งผมได้เปลี่ยนบอร์ดไปเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน มาอธิบายนะครับให้ เพื่อนช่างให้พี่น้องทุกคนได้เข้าใจว่าเผื่อท่านไหนเจอปัญหาและ อยากจะลองทำดูเนาะ อันดับแรกนะครับเราวัดไฟก่อนเลยนะครับอาการอย่างนี้นะครับ ผมจริงๆแล้วผมได้ไล่เช็คหมดแล้วนะครับว่า ไอ้ระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยในตัวเครื่องของเขาเนี่ย ทั้งใน พวกรีเลย์พวกอะไรหลายๆอย่าง นะครับ เขาปกติดีครับ ปกติดีนะครับไม่เสียนะครับแต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนั่นหมายความว่า วงจรบอร์ด control ของเขาไม่สั่งงานนั่นเองนะครับ ซึ่ง ใน วงจรเนี้ยในบอร์ด control เนี้ยนะครับ อาการปกติก็คือเนี่ยทำงานแบบนี้เนี่ยนะครับ สดๆเลยนะพี่น้อง ทำงานแบบนี้ปกตินะครับ ผมจะใช้บอร์ดที่ไม่มีไฟนะฮะบอร์ดเดียวกันครับบอร์ดแท้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับทำงานปกตินะครับ ตัวนี้คือ 7812 นี่ก็คือ อะไรครับก็คือไฟ 12 โวลต์ DC นั่นเองนะครับชุดนี้เขาสร้าง ไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ มาดูด้านนี้นะครับ หม้อแปลงนะครับเราเช็คเรียบร้อยไฟออกมาปุ๊บตรงเนี้ย เนี่ยคือขั้วลบขั้วบวกนะครับวัดไฟจะต้องได้ 12 โวลต์นะครับ ได้ 12 โวลต์นะอย่าต่ำกว่านั้นถ้าสูงกว่าก็ประมาณ 14 โวลต์อย่าเกินนะครับ ก็คือนั่นคือรูปแบบปกติของเขานะครับมีไฟครบวัดที่ C ไฟเลี้ยงหลายๆตัวไล่มาตรงนี้จะมีไฟที่ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์หรือ 4.9 นะครับ ก็คือไล่มาเรื่อยๆนะครับไล่มาเรื่อยๆไล่ตามจุดไฟเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ผมคิดว่าทุกท่านก็น่าจะพอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ตัวคีตันตัวนี้นะครับ ทำงานปกติเขาจะต้องมีไฟอยู่ที่ 4 โวลต์นะครับ2ขาคีตันจะมี 3 ขานะ เขาจะมีไฟอยู่ที่ 4 โวลต์ DC นะครับ ส่วนเจ้า IC ตัวใหญ่เนี่ยตัวควบคุมเนี่ยจะมีไฟเลี้ยงอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์จะมี IC จะมี C ตรงนี้นะตัวนี้นะพี่น้อง เป็นไฟเลี้ยงเขาอยู่นะครับ C ที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับวัดไฟจะต้องได้ 5 โวลต์นะครับหรือ 4.9 นะครับ แล้วก็C ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ C ตัวนี้ นะครับที่ผมจับอยู่เนี่ย จะต้องมีไฟ เท่าไหร่ครับ 12 โวลต์เพราะว่า ไฟตัวนั้นเขาจะ ส่งไปที่พัดลมนั่นเองนะครับ พัดลมเนี่ย นะฮะตามที่วงจรที่ผมให้ดูหลังตู้เย็นเนี่ย4เส้นตรงเนี้ยนะครับเนี่ย4เส้นตรงนี้นะครับ ก็ดูที่วงจรแล้วกันนะแต่4เส้นฝั่งนี้นะครับ จะเป็นพัดลมนั่นเองนะครับ ดูชัดๆนะพี่น้องนะ ตรงเนี้ย เป็นไฟ 12 โวลต์ไปหาพัดลมนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ เป็นสาย สีอะไรก็ไม่รู้ที่เข้าพัดลมนะแต่ว่าอันนี้เป็นสายไฟนะครับ 12 โวลต์ ตัวเนี้ย เป็นพันนะครับสองตัวนี้ เป็นไฟ ที่ออกมาจาก เจ้านี้นะครับ วิ่งมานะครับ phase size sensor นะครับเป็นเซนเซอร์กับพันเพื่อ สั่งให้ทำงานนั่นเองนะครับเอาง่ายๆนะพี่น้องตรงนี้วัดแล้วนะครับปกติจะมีไฟอยู่ที่ 2.5 นะครับ 2.5 โวลต์ DC นะครับขานี้นะถ้านับจากฝั่งนี้ก็ขาที่2นั่นเอง ส่วนขานี้เป็นสายสีขาวเนี่ยตัวแรกเนี่ย จะมีไฟอยู่ที่4 โวลต์นะครับ4 โวลต์นะครับทีนี้เขาไฟตัวนี้เขาออกมาจากไหนนะครับ ไฟตัวนี้ถูกสั่งออกมาจาก ขาที่ 14 และขาที่ 16 นะครับ ขาที่ 16 กับขาที่ 14 นั้นจะมีไฟออกที่ 4 โวลต์ DC นะครับ หรือ 3.5 หรืออะไรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคือมาตรฐานจริงก็คือ 4 โวลต์ DC นะครับ 4 โวลต์ คือเขาจะปล่อยออกมาปุ๊บ ขาที่ 16 เนี่ย จะมี R นะครับ R ตัวเนี้ยมา drop ไฟให้เหลือ 2.5 ตรงเนี้ยนะครับนึกซึ่งเป็นคำสั่งออกมานั่นเองนะครับ ครับไปให้พัดลมนะครับข้างบน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ออกมาตามขาที่ 14 เลยนะครับ ถ้าวัดได้ตามนี้ นะครับ ก็คือทำงานปกติ พัดลมหมุนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพัดลม ข้างหน้านะครับ พัดลมข้างหน้า นี่นะนี่คือทำงานนะครับพัดลมหมุนนะครับ พัดลมหมุน นี่เริ่มเย็นแล้วนะครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ที่ต่อไปหาพัดลมนั่นแหละครับบวกกับไฟด้วยนะครับ ก็คือพ่วงกันอยู่ นะครับ ทีนี้ <coughs> ตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ จะค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เข้าใจถึงรายละเอียดของการทำงานของบอร์ดของเขาเนี่ย ก็จะงงนะครับ งงเหมือนกันนะก็ตามที่ผมได้ ศึกษาดูแล้วก็ได้ทำการซ่อม ผมก็ สรุปได้ว่าบอร์ดนะครับ เสียนะครับผม จริงๆผมจะเปลี่ยนชิปตัวนี้เปลี่ยน IC ตัวนี้นะครับ IC ควบคุมตัวนี้แต่ว่าทางร้านไม่มีขายนะครับ ก็เลยได้ตัดสินใจ เปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับ เอาให้จบเลยนะครับ ก็ แพงมากครับ แพงมากนะครับ 2,000 กว่าบาทแต่อันนี้ ถ้ามีก็ท่านไหนที่ มีอะไรก็ลองยกดูนะครับ ยกดูเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไฟไม่ออกตรงนี้ ที่ผมบอกขาที่14กับขาที่16นั่น พัดลมไม่หมุนแน่นอนนะครับ พอพัดลมไม่หมุนก็ระบบของเขาก็จะ error แล้วนะครับ ตามนี้นะครับพี่น้องนะครับผม ทีเนี้ย ผมลืมบอกไปว่า ตรงนี้จะมีไฟ 12 โวลต์ DC นะครับของรีเลย์นะของรีเลย์นะครับถ้าไม่ทำงาน2ขานี่จะมีไฟเท่ากันนะครับ ถ้าทำงานขานี้จะหายไปนะครับอันนี้เหมือนกันครับ นะ ถ้าทำงานมันก็จะมีเสียงต่อนะครับเสียงรีเลย์เนาะ โอเคนะครับผม ในบอร์ด ของ ตู้เย็น HITACHI รุ่นนี้นะครับพี่น้อง ก็ เพราะน่าจะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนช่างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม นี่เขากำลังทำงานอยู่นะครับ นี่นะฮะนี่ นะครับผมทำให้ดูสดๆเลยนะครับผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับของแท้นะครับของแท้เลยแท้ศูนย์นะครับผม ก็โอเคครับหวังว่าจะเป็น แนวทางให้ เพื่อนช่างทุกท่านนะครับที่สนใจทาง งานซ่อมแล้วก็เจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับอาการนี้ ก็ตอนแรกผมสรุปผมคิดว่านะครับคิดว่า น่าจะเกิดจากระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆผิดปกติอยู่นะครับแต่ทีเนี้ยได้ไล่ทำการไล่เช็คดูแล้ว ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ ก็ได้ ไปศึกษาวงจรในบอร์ด นี้ดูว่าไฟเขาจะออกเท่าไหร่ซึ่งมาวัดดูแล้วนะครับ ไฟเขาไม่ได้นะครับบอร์ดเนี้ยที่บอร์ดเสียเนี่ยนะครับ ไฟ ตรงนี้จะเป็น 20 โวลต์นะครับไฟสูงมากนะครับจริงๆเขาต้อง12 โวลต์นะครับไม่เกิน14 โวลต์ DC นะครับผม ก็เลย แต่ไฟจุดอื่นๆก็ครบปกตินะครับแต่ไม่มีไฟออกจากขา 14 และขา 16 นะครับวิ่งออกมาหาพัดลมเป็นเซ็นเซอร์เป็น พันต่างๆนะครับ ก็เลย สันนิษฐานว่าตัวเนี้ยน่าจะมีปัญหาผมไป ที่ร้านไม่มีนะครับไม่มีอะไรก็เลยยกมาเลย นะครับเปลี่ยนทั้งบอร์ด ก็โอเคครับสรุป พอเอาบอร์ดใหม่เสียบเข้าไปทำงานทันทีนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหน เจอปัญหาแบบนี้ก็ลองดูหรือไม่ก็คอมเมนต์มาสอบถามนะครับ ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับถ้ามีประโยชน์ ต่อท่านก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางของเดี่ยว วรวีร์นะครับสร้างสรรค์ปั้นศิลป์นะครับ อีกช่องหนึ่งของผมก็เป็นการสอน ดนตรีพื้นบ้านนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ